ตกตะลึงกันยกใหญ่ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ดวงชะตาวาสนาเศรษฐี ดวงชะตามีข่าวดี ข่าวใหญ่ โชคลาภวาสนา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คำทำนายโบราณ สมัยสำนักหมอดู ทำนายตรงกันว่า คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เดือนพฤษภาคมนี้ ในปี 2568 เป็นต้นไป จากนี้เงินทองของท่าน จะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ จะทำอะไรก็ดูเหมือนจะเสียไปซะทุกอย่าง เสียเล็กเสียน้อยอยู่ตลอดเวลา ทำกิจกรรมใดๆ ก็จะไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง การงานก้าวหน้า แต่อุปสรรคมากมายที่ผ่านมา ท่านนั้น ต่อไปนี้ท่านจะเป็นเศรษฐี ชุบชีวิตใหม่ สร้างงาน สร้างกุศล แผ่เมตตา ทำบุญทำทาน สิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายคอยดลจิตดลใจให้ท่านนั้นสร้างบุญและกรรมดีอยู่ตลอดเวลา แต่ชีวิตที่ผ่านมานั้น ท่านยังถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แล้วสำหรับบางคนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ขอให้ผู้ที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ตั้งจิตภาวนา ทำสมาธิ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างว่างเปล่า แล้วมาเริ่มต้นใหม่ในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงชะตาของท่านจะพลิกชีวิตของท่านให้ดีขึ้น จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากไม่มีกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ความโชคร้ายประจำวันเกิดผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ นับจากนี้ชีวิตของท่านจะมีแต่คำว่าหมดหนี้หมดสิน หมดทุกข์หมดโศก และจะมีดวงชะตาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้ท่านนั้น เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การค้าการขาย จะได้รับตำแหน่งใหม่ จะเพิ่มขึ้น โบนัสสิ้นปีนี้ จะมี แต่การงานของท่านนั้น ไม่ว่าจะค้าขาย ทำธุรกิจ หรือว่าหุ้นส่วนบริษัท จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ มีความฉลาด สามารถจัดการปัญหา สำหรับผู้ที่ไม่เป็นดั่ง อีกนิดเดียว ดวงชะตาของท่าน ตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านชีวิตของท่าน จะกลายเป็นคนที่โชคดีที่สุด บนโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ โชคลาภ ชีวิตของท่านนั้น ในเดือนนี้เป็นมหาเศรษฐี ลอตเตอรี่รางวัลที่1 10 ใบ เศรษฐีดวงชะตาของท่าน ท่านเสี่ยงโชค อย่างแน่นอน มีบ้านหลังใหญ่ มีรถใหม่ป้ายแดง ในสิ้นเดือนนี้ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ท่านเตรียมตัว รับทรัพย์ดวงมหาเฮง ดวงมหาโภคทรัพย์ เป็นคนที่ดวงเรื่องความรัก และหลายๆคนอาจไม่สมหวัง แต่ก็เพียงแค่ผลอาจเป็นไปอย่างถูกต้อง ทำให้ผู้ที่อยู่ด้วยอาจเกิดความอึดอัดลำบากใจ แต่เมื่อสิ้นเดือน พฤษภาคมนี้ ชีวิตของท่าน จะเป็นธุรกิจวาสนา ความรัก เนื้อคู่ท่านนั้นอย่าได้ไปทะเลาะเบาะแว้งด้วยเป็นอันขาด เพราะมันจะทำให้สิ่งที่ท่านพบ สิ่งที่ไม่ดีและไม่ประสบความสำเร็จ ขอให้ท่าน ทั้งหลายพบเจอแต่สิ่งดี ปราศจากศัตรู คิดสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทอง ตัวเขานั้นเป็นฝ่ายที่เจ็บปวด ถ้าผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนใดที่คิดร้าย ทำร้ายตัวเขานั้น จะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดในที่สุด บุคคลเหล่านี้ก็จะกลายเป็น เข้ากลีบเมฆ แล้วท่านก็จะไม่เจออีกเลย เพราะฉะนั้นขอให้ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ แผ่เมตตา ให้กับเจ้ากรรมนายเวร นั้นจะประสบความสำเร็จ เจอแต่สิ่งที่ดี ไม่มีความทุกข์ และผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคน ที่ได้ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุญพาวาสนานั้นได้มาพบเจอกับคำทำนายนี้ ขอให้ท่านได้เตรียมตัวรับไว้ รับโชครับทรัพย์ก้อนโต จากนี้และตลอดไปเถิด สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ขอให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จ ขออำนวยอวยชัยให้ท่านนั้นอธิษฐานเป็นจริงดังที่ท่านตั้งใจไว้ ขอให้ได้เห็นผลทันตาเห็นในเร็ววันด้วยเถิด สำหรับช่องของเราขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบสุขสมหวังสมดังปรารถนา ทุกๆประการ และหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการงานของท่านเปิด ดวงการเงินของท่านเปิด สำหรับวันนี้ ช่องใบบัวบุญ channel กราบสวัสดีค่ะ